บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณนะคะที่มาอุดหนุนขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาอุดหนุนหนูค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่า อ่า โอ้ หนึ่งสองสามสี่โอ้ อ่า อ่า อ่า
มันสูงไปวะมันสูงไปเอาเอาต่ำต่ำนะ โอ้ ขายขายข้าวขายข้าวให้ฟังหน่อยสิลูกขายข้าว
ขายข้าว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 อะไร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 
ยิ้มหวานนะยิ้มหวานนะ
หน่อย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 
ขายข้าวตามมงกุฎค่ะ อร่อยไหมคะ ข้าวที่บ้านเรา
อร่อย อ่า